สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะเอา สรุป2ตัวล่างโดยการใช้สูตร ดับ10สูตรชนนะครับนะ2ตัวล่างที่ใช้ สูตรดับ10สูตรชนนะครับผมนะสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเมื่อชนนะครับชนก็จะได้ที่03และก็23นะครับก็ชนได้2ตัวนะเพอเอิญมันไปเข้าที่23นะครับ <laughs> ก็ โชคดีนะครับโชคดีมาตามต่องวดนี้นะครับว่าจะได้ตัวเลขอะไรนะครับเมื่อชนกันแล้วนะครับผมนะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับนะถ้าไม่ชอบให้ผ่านนะครับผมถ้าไม่ชอบให้ผ่านนะครับ ก็ ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยนะครับผมนะ ซึ่งผมจะใช้เลขดับทั้งหมดในการชนนะครับก็คือเอาเลขดับมาชนกันนะครับแล้วก็ คัดเลขเด่นออกมานะครับผมนะโดยเอา หลัก10ล่างนะครับผมนะก็10สูตรเลขดับ นะครับผมหลัก10ล่างอันนี้คือ10สูตรเลขดับ หลักหน่วยล่างก็10สูตรเลขดับนะครับมานับเบื้องต้นนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับใช้สูตรเดิมนะครับสูตรที่ออก23นะครับ ตัดแล้วนะครับออก03เอ้ย ตัดแล้วของงวดที่ผ่านมาก็จะเป็น03และก็23นะครับก็ใช้สูตรเดิมนะครับมาดูหลัก10นะครับผมมาดูหลัก10อันนี้คือดับหลัก10ล่างนะครับ นะ วันที่1กันยาได้เลข0นะคือผมจะให้ มองแบบนี้ นะครับอันนี้คือสูตรที่1ได้เลข0นะครับนะ อันนี้คือสูตรที่1นะครับ ผมจะไปแบบนี้นะสูตรที่2ได้เลข0นะครับผมนะนี่สูตรที่2นะครับผมมาดูสูตรที่3หลัก10นะครับผมสูตรที่3นะครับ ก็จะได้เลข9นะครับผมแล้วก็สูตรที่4นะครับสูตรที่40ล่างนะ ได้เลข8นะครับนี่เห็นไหม สูตรที่5นะครับ หลัก10ล่างนะครับสูตรที่5นะ สูตรที่5นะครับผมนะ ได้เลข6นะครับผมนะ สูตรที่6นะครับผมได้เลข7นะนี่สูตรที่5ได้เลข6สูตรที่6ได้เลข7นะครับผมนะตามต่อนะครับผมสูตรที่7ได้เลข4นะครับนะมาดูนะครับอันนี้คือสูตรที่7นะ ได้เลข4นะครับนะได้เลข4สูตรที่8ได้เลข4เหมือนกันนะครับผมสูตรที่8นะครับได้เลข4นะเป็นสูตรดับนะเป็นสูตรดับนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยเป็นสูตรดับทั้งหมดและสูตรที่9นะครับได้เลข6นะตัวนี้นะครับ สูตรที่9ได้เลข6นะครับนี่และก็สูตรที่10นะครับได้เลข1 10นะครับได้เลข1นะครับนะครบ10สูตรนะครับครบ10สูตรนะ มาดูหลักหน่วยล่างนะครับเดี๋ยวค่อยมาคัดนะเดี๋ยวค่อยมาคัดผมจะเอาหน่วยล่างก่อนนะ สูตรที่1หน่วยล่างนะครับผมสูตรที่1หน่วยล่างนะครับก็ได้เลข3นะครับเลข3สูตรที่2นะครับหน่วยล่างนะครับเป็นเลขดับนะได้เลข8นะครับได้เลข8นะ สูตรที่3หน่วยล่างนะครับก็ได้เลข8นะครับอันนี้นะ สูตรที่4ได้เลข5นะครับผมนะหน่วยล่างนะ ครับได้เลข5สูตรที่5ได้เลข5นะครับนี่ สูตรที่5นะครับหน่วยล่างนะได้เลข5สูตรที่6นะครับผมได้เลข6นะตัวนี้นะครับ สูตรที่6นะครับได้เลข6สูตรที่7ได้เลข0นะครับนะ7นะครับ ได้เลข0นะครับสูตรที่8นะครับผมสูตรที่8นะครับได้เลข8นะอันนี้นะ ตัวนี้ครับสูตรที่8ได้เลข8นะครับสูตรที่9ได้เลข0นะครับตัวนี้นะครับผมนะ สูตรที่9ได้เลข0นะ แล้วก็สูตรที่10ได้เลข5นะครับอันนี้คือหน่วยล่างสูตรที่10ได้เลข5นะครับนะตรงนี้ครับผมนะ อันนี้คือ10สูตรนี้เป็นสูตรดับทั้งหมดนะครับทีนี้เราจะมาคัดเลขเด่นออกมานะครับหลัก10ล่างก่อนนะเมื่อกี้เราได้ครบแล้ว10ล่างนะครับคัดแบบนี้นะครับ0ดับ1 0 1นะครับ0 1นะครับผม2เด่น3เด่น4ดับนะครับผม5 5 5เด่นนะครับผม6ดับ7ดับ8ดับ9ดับมันจะเหลือเด่น3ตัวนะครับผมหลัก10ล่างเหลือเด่น3ตัวนะเหลือเด่น3ตัวนะครับผมมาดูหลักหน่วยล่างนะครับผมหลักหน่วยล่างก็10สูตรดับเหมือนกันนะครับผมนะ คัดง่ายๆนะครับผม0ดับนะ1เด่น2เด่น3ดับ4เด่น5ดับ6ดับ7เด่น8ดับ8ดับ9เด่นนะครับก็1 2 3 4 5เหลือ5ตัวนะครับหลักหน่วยล่างเด่นเหลือ5ตัวฉะนั้นผมจะเอาเลขดับ ของผมที่คำนวณได้นะมาตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับมาตัดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ สักครู่นะครับผม เลขดับ นะครับ อันนี้ครับผมอันนี้นะเลขดับอันนี้คือผมใช้สูตรไม่ใช่54นะเป็น56เพราะว่าผมใช้สูตรสคริปต์ตัวเก่านะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับนะที่จริงสูตรนี้นะครับสถิติตั้งต้นมัน56งวดด้วยกันนะครับสถิติเริ่มต้นนะครับที่ผมเอามาตัดนะสถิติเริ่มต้นสูตรนี้5สูตรนี้1 2 3 4 5วันที่16มีนาคม 2562 จนถึงวันที่ 16 สิงหา 64 รวมทั้งหมดดับติดต่อกัน 56 งวดนะครับนะก็จะได้ 1 3 4 5 นะครับผมนะ ดับหลัก 10 ล่าง 1 3 4 5 นะอันนี้สูตรที่ผมเอามาใช้ตัดนะครับแล้วมาดูหลักหน่วยล่างและว่ามีเลขดับอะไรนะครับนะสถิติเท่ากันหมดเลยนะครับผมสถิติเท่ากันหมดเลยนะขออนุญาตนะครับผมใช้สคริปต์ตัวเดิมนะที่จริงมัน56งวด ดับติดต่อกัน56งวดสถิติตั้งต้นอย่างที่บอกวันที่16มีนาคม2562จนถึงวันที่16สิงหาคม2564รวมทั้งหมด56งวดติดต่อกันดับสนิทนะครับผมนะแต่ อันนี้นะครับหลุด1ครั้งแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าสูตรนะครับ หลุดแค่1ครั้งนะครับจากทั้งหมด56งวดผมว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะดับนะครับเดินดีนะครับหลุดแค่1ครั้งนอกนั้นตัวนี้ยังไม่เคยหลุดนะครับก็ผมก็จะเอามาใช้นะครับผมมันจะมีดับล่างทุกหลักด้วยนะครับ1และ3นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ คือสูตรนี้นะครับผม1 3และ1ดับ ล่างทุกหลักนะครับผมจะเพิ่ม1และ3นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับผมพอผมเพิ่มก็จะเป็น1 2 3นะครับ5 8 9นะครับผมมาดู1 2 3 5 8 9เพราะว่า1และ3ที่ผมเพิ่มเพราะว่ามันดับล่างทุกหลักนะครับ1 2 3 5 8 9มาดูผมจะเอากลุ่มดับหลัก10ล่างนะครับผมหลัก10ล่างมาตัดกับหลัก10ชน10สู่ดับนะครับเอาตัวนี้มาตัดเพิ่มกับฝั่งนี้นะครับแล้วเอาหลักหน่วยล่างมาตัดเพิ่มกับ10สูตรดับ ฝั่งนี้ผมจะเอามาตัดเพิ่มเติมนะครับนะ งวดที่ผ่านมาก็ตัดเหลือ03และ23นะครับก็คือเหลือ2ชุดเท่านั้นนะครับนะ แล้วก็จะตัดได้แบบนี้นะครับจะตัดได้แบบนี้นะนี่อันนี้ที่ผมคัดลงมาแล้วนะครับหลัก10หลัก10นะที่คัดมาจาก10สูตรดับนะจะเป็น2 3 5นะครับก็คือตัวนี้นะ2 3 5ผมยกมาแล้วนะ แล้วก็1 2 4 7 9 1 2 4 7 9ทีนี้ผมจะใช้ตัวหลัก10นะครับหลัก10ที่ดับสนิทนะครับมาตัดหลัก10นะครับ นะ3และ5 3และ5ติดนะครับฉะนั้นเหลือเด่นเลข2หลัก10นะครับหลัก10ล่างเหลือเด่นเลข2เพราะว่า3กับ3มันดับเห็นไหมเนี่ย3 3มันดับ5 5มันดับฉะนั้นผมตัดหลัก10เหลือเลข2ตัวเดียวนะครับหลัก10เหลือเลข2ตัวเดียวนะ ผมจะใช้แบบว่าปากกาเข้มๆไว้นะน้ำเงินเข้มๆไว้โอเค มาดูหลัก หน่วยล่างนะครับ1 2 4 7 9นะครับมาดูเลข1นะครับเลข1ซ้ำผมตัดทิ้งเลข2ซ้ำผมตัดทิ้งเลข4ไม่มีซ้ำผมให้เป็นเด่นนะครับเลข7ไม่มีผมให้เป็นเด่นนะครับเลข9เป็นดับผมตัดเหลือเด่นหลัก หน่วยล่างก็เหลือ4และ7นะครับ4และ7นะครับก็จะเป็น2 4 2 7นะครับนะตัดออกมาแล้วนะครับเหลือ2ชุดเท่านั้น 2 4 2 7 2 4 2 7นะครับนะ2 4 2 7นะครับตัดออกมาแล้วได้2ชุดแบบนี้นะแต่ถ้าท่านไหนไม่ชอบนะครับผมนะไม่ชอบให้ผ่านนะเพราะว่าทุกท่าน ทุกคนนะครับมีตัวเลขที่ชอบในใจอยู่แล้วผมคิดว่า นะครับผมคิดว่าแบบนี้ต้องใช่แน่ นะครับก็ให้ท่านซื้อตัวเลขของ ตัวที่ท่านชอบนะครับนะทุกท่านชอบนะซื้อไว้ก่อนก็ได้นะครับผมนะ และก็ เอาสูตรที่ได้นี้ ลองติดปลายนวมก็ได้นะครับถ้าท่านไหนชอบก็เอาไปเลย นะก็ เมื่อจับคู่ทั้งหมดก็จะได้แบบนี้นะครับแต่เด่นตามสูตรเฉยๆนะมันไม่ใช่ว่า ผม มา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ใช้สูตรนะครับผมใช้สูตรจริงๆไม่ ได้เอามาโมเมหรือว่าโมนะครับผมนะก็ ผมไม่ทราบว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็ตามสูตรแล้วมันได้แค่2ตัวที่เด่นนะครับนะที่เด่นนะครับเพราะว่าผมใช้เลขดับตัดนะครับนะก็จะเหลือ2 4 2 7นะครับนะสำหรับสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่2 3นะครับมันได้2ชุดเหมือนกันนะ มันได้0 3กับ2 3นะมันได้2ชุดเหมือนกันนะแต่ท่านไหน อย่าเพิ่งเชื่อผมนะอย่าเพิ่งเชื่อผมว่ามันจะมานะครับมันอาจจะไม่มาก็ได้นะครับผมนะ เนี่ยมันจะอาจจะไม่มาก็ได้ในกลุ่มนี้นะครับก็ ใช้วิจารณญาณด้วยกันแต่เมื่อมาเปรียบเทียบหรือว่าเอามา ประกบกับ6ตัวนะครับ6ตัวนะครับ6ตัวนี้ออกบ่อยนะครับ6ตัว นะครับ มันจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น2 7นะครับ2 7ก็คือตัวนี้นะครับ นะครับก็คือตัวนี้นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ไม่เจอ โอเคไม่เป็นไรครับไม่เจอนะครับงวดที่ผ่านมาก็จะเป็น อะไรอ่ะ1 2 3 6 7 8นะครับก็เข้าที่2 3นะครับ นะงวดที่ผ่านมาก็จะเป็น1 2 3ตรงนี้แล้วก็6 7 8นะครับก็เข้าที่2 3ตรงนี้นะครับนะถ้าใครดูย้อนหลังก็จะเป็น2 3ตรงนี้นะมันได้2ชุดนะครับ0 3กับ2 3เมื่อประกบกับตรงนี้มันก็จะเป็น2 3นะครับผมก็เลย เอามาเป็นช้อยในการตัดสินใจกันนะครับนี้ตรงนี้งวดนี้ก็จะได้27ก็คือตัวนี้นะครับนะ27อันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะ <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่ทราบว่าตัวเลขจะมาหรือเปล่านะครับนะใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับผมนะทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของตัวเลขตัวอื่นนะครับนะตัวเลขตัวอื่นแต่ในสูตรของผมนะครับสูตรที่มันได้ก็คือเด่นก็คือ24นะครับ27นะครับเนี่ย มาดูสำนักพิมพ์ อันนี้นะครับ24ก็อาจจะมาได้นะครับผมนี่เห็นไหม24นะครับเนี่ยหรือว่าจะเป็น21นะครับนี่เห็นไหม24 21เนี่ย นะครับแต่สูตรของผม มันตัดเหลือแค่นี้นะครับถ้าจะเอาสำนักพิมพ์อื่นมาเปรียบเทียบก็เอามาได้นะครับผมนะ สรุปก็คือถ้า ตามสูตรแล้วนะครับถ้าไม่คิดเยอะนะไม่คิดเยอะไม่เอาสูตรของคนอื่นมาพิจารณานะครับ ก็มีแค่2ตัวนี้นะครับนะแต่ผมให้เน้นตัวนี้ครับผมนะให้เน้นตัวนี้นะ เพราะมันจะได้ตรงกับตัวนี้นะครับเพราะว่า24เนี่ยมันไม่มีนะครับมันไม่มีแต่สำนักพิมพ์อื่นมีนะ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ ก็อย่าลืมนะครับผมมีเพียงเท่านี้นะครับใช้วิจารณญาณของท่านนะครับถ้าไม่ชอบ อย่านำไปใช้นะครับนะก็ อยากให้ทุกท่านโชคดีนะครับนะ เมื่อ วิกฤตแบบนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้ทุกคนนะครับก็ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าซะนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ